ช่วงหลังฝนตกเพื่อนๆเคยสังเกตเห็นจุดขาวๆบนตัวน้องปลากันมั่งไหมครับ ถ้าเคยเนี่ยแปลว่าชิปมันได้หายไปแล้วครับไอ้โรคจุดขาวนี่นะครับมันมักจะมาตอนที่น้ำเย็นครับอย่างเช่นหน้าหนาวหรือหลังฝนตกเนี่ยแหละครับถ้าเกิดกับปลาเล็กเนี่ยมีโอกาสรอดน้อยกว่าที่เกิดกับปลาใหญ่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีรักษากัน อันแรกนะครับก็คือมาลาไคต์กรีนมันจะไปเคลือบผิวปลาทำให้พวกอิฐเนี่ยครับมันหายใจไม่ได้แล้วค่อยๆตายไป อีกอันเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับที่ผมแยกออกมาแช่ไม่เอาไปใส่ในถังหลักนะครับเพราะว่าบางทีพวกน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างอันหลังเนี่ยมันมีโอกาสทำให้กองล่มได้ครับหลังจากแช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็เอาน้องๆเนี่ยใส่กลับไปในถังเหมือนเดิมและหลังจากนี้เราก็แค่เปลี่ยนน้ำวันละ 30% แล้วก็เติมมาลาไคต์อย่างเดียวครับ เดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์นะครับในวันที่ 2 ว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะเห็นได้ว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับจากเมื่อวาน อันนี้วันที่ 4 นะครับหายแล้วเปลี่ยนน้ำทุกวัน 30% เติมมาลาไคต์แค่นี้ก็หายแล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้ฮีตเตอร์เลยครับ
สำหรับใครที่เจอปัญหานะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปได้ หรืออีกทางหนึ่งคือแอดไลน์ @Petcamp304 ได้เลยครับ